มาดูเรือมุมสูงกันนะคะท่านผู้ชม เรือโป๊ะเบา เช็ดถูกันเลี่ยมเลยหลังคาเรือสะอาดสะอ้าน รู้สึกว่าลำนี้จะ ทำความสะอาดใต้ท้องเรือ ฉีดน้ำเห็นไหมเรือไม่มีสินค้าก็ต้องทำความสะอาดเรือล้างเรือกันนะคะท่านผู้ชม ล้างเรือใต้ท้องเรือสะอาดแล้วเดี๋ยวต้องล้างให้แห้งเช็ดให้แห้งอีก ไม้ใต้ท้องเรือก็จะมีวาล์วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม บางลำก็มีวาล์วนะคะเปิดน้ำเข้ามาได้เลยแต่ตอนเอาออกนี่ต้องดูดออก อุปกรณ์บนเครื่อง บนเรืออุปกรณ์เยอะอยู่นะนี่ลำนี้ยังล้างไม่สำเร็จยังล้างไม่เสร็จ ยังไม่แห้งเปิดป้าเต็นท์เต็นท์ก็ใหญ่หนัก ช่วยกันลากช่วยกันเยอะ มาโน่นอีก3ขบวนท่านผู้ชมวิ่งมาเป็นเรือสินค้าหนัก วิ่งช้านะเขาชะลอชะลอเดี๋ยวต้องไปเข้าตามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงต้องรอเรือมาเติมนะคะ เขาจะไม่มากันแค่3หัวเรือลากเดี๋ยวตอนนี้น้ำระดับนี้ก็จะเป็น4หัวเรือลาก เข้าตามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิง เย็นโขมากแล้วจะ6 โมงเย็นแล้วท่านผู้ชมเรือยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง วิ่งทวนกระแสน้ำใช้เวลาแต่ว่าได้ปริมาณเยอะๆได้ทีละเยอะบางท่านบอกว่า รถคุ้มกว่าไม่ ลดค่าขนส่งแพงกว่าค่ะ แล้วไปได้ทีละน้อย นี่มาจากทะเล4ขบวน นี่กี่ตันเข้าไป 3,200 ตันเห็นจะได้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม โอ้ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เรือวิ่งมานี่มาจากทะเลเกาะสีชัง ผ่านสมุทรปราการ ผ่านกรุงเทพผ่านนนทบุรี ผ่านปทุมธานี ถึงอยุธยาประมาณ2 วันกว่าๆ3 วันในน้ำแบบนี้ประมาณ3 วันนะท่านผู้ชม วิ่งทวนกระแสน้ำ ไปแล้วนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ